อ่านี่เป็นเคส เสริมคางนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้ให้ดูรูป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก่อนนะครับ อ่าโอเค สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ โอเค ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมแบงค์นะครับ
น้องแบงค์นะครับ วันนี้น้องแบงค์มารับบริการอะไรที่ Banana Clinic ครับ
มาเสริมคางครับ
เสริมคางอ้าวทำไมถึงอยากเสริมคางครับ
อยากเสริมคางเพราะว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยครับหน้าจะได้ดูมีมิติมากขึ้น เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเข้ากล้องแล้วหน้าจะดูสั้นนะครับ
อืม อืม ก็คืออยากให้มันรับกับจมูกที่ พุ่งๆเนาะจะได้ดูดีนิดนึง
ครับผม
ปัจจุบันนี้ไม่ทราบเอ่อทำงานอะไรรับงานอะไรอยู่บ้างครับ
รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ออกรายการพวกอะไรพวกนี้ได้ครับผม
อืม ก็ต้องใช้หน้าตาในการออกสื่อใช่ไหมครับ
อยู่ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่
ดังนั้นการเพิ่มมิติให้กับคางนี่ก็จะดูดีขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเค แล้วรู้จัก Banana Clinic ได้อย่างไรครับ
รู้จักเพราะว่ามีเพื่อนสนิทครับแนะนำมาแล้วก็เห็นที่เขาทำนะครับมีหน้าหน้าตาก็คือมี เอ่อมีมิติมากขึ้นก็เลยอยากถามเพื่อน
อืม
ว่าเออเนี่ยเป็นยังไงดีไหมราคาย่อมเยาคุณภาพดีด้วยครับเพื่อนแนะนำมานะครับ
อืม อืม แล้วก็ไม่เขียวไม่ช้ำด้วยเนาะใช่ไหม ก็เลยมั่นใจ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไงเรามาดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เสริมคางเรียบร้อยนะครับ ว่าโครงหน้าหล่อๆแบบนี้นี่พอเสริมคางแล้วจะดูดีมากกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับน้องแบงค์สวัสดีคร
ครับขอบคุณครับสัวัสดีครับ
บ